This is a Metro Area exclusive.
หล่อจริงหล่อจังหล่อแล้วดังก็ต้องเขาคนนี้เลยค่ะพีท ทองเจือถึงเวลาจะผ่านไปหลายปีก็ไม่มีหรอกค่ะที่ความหล่อจะพร่องลงทรงตัวอยู่อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ามียาดีอะไรแบบว่ามันใช่เลยอะค่ะพี่พีทค่ะ พีท ทองเจือนักแสดงหนุ่มหล่อมาดดีที่เป็นลูกไม้ใต้ต้นของอดีตพระเอกภาพยนตร์พินโยทองเจือ นอกจากความหล่อที่เลื่องชื่อแล้วฝีมือการแสดงของเขาก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใครเลยก็แหมคุณขาหนุ่มคนนี้เขาเล่นสั่งสมประสบการณ์มานานมากก็ตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละค่ะอย่างภาพยนตร์เรื่องมนรักอสูรก็ต้องประชันกับรุ่นใหญ่อย่างพิสารอัครเสรณีและนวรัตน์ยุตนันท์เด็กชายพีทในตอนนั้นก็เล่นได้เฉียบขาดสมบทบาทจริงๆค่ะ
ไม่ละ ฉันไม่ได้ท้าคุณหนู ใช่ฉันเกลียดแก เกลียดแกมากที่สุด สมใจไหมฉันเกลียดแก เพราะแก อยากจะมาเป็นแม่เลี้ยงฉัน
คุณหนูเข้าใจผิดค่ะ ใคร ใครบอกคุณหนูคะ
มีตาโว้ย มีหัวคิด แกมันสวย สักวันหนึ่งพ่อคงชอบแก กลับไปอยู่ที่เก่าของแกสิ แล้วฉันจะหายเกลียดแก
ชีวิตในวัยเด็กจนถึงวัยรุ่นของหนุ่มคนนี้ได้คลุกคลีอยู่ในวงการบันเทิงมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาเล่นละครหรือว่าภาพยนตร์จนฝีมือเข้าขั้นเลยถูกดันให้เป็นพระเอกแถวหน้าที่มีผลงานการแสดงให้ได้ชมชนิดที่ว่าไม่มีว่างจอเลยล่ะค่ะ
ฉันบอกว่าฉันยังไม่อยากกินไม่หิวทั้งนั้นเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องหรือไง แทน คุณยอมมาเยี่ยมผมแล้วเหรอ
คุณจ้าไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ
คุณเองก็เหมือนกัน ยังดูสวยสดใสเหมือนผมพบคุณครั้งแรก
แต่ยังไงก็ไม่เป็นสับปะรดเหมือนเดิมอยู่ดีละค่ะ
โอ้ไม่เอาน่าแทน เรื่องมันแล้วไปแล้วคุณอย่าลื้อฟื้นขึ้นมาอีกเลยนะ คุณพูดจริงเหรอรัศา เดี๋ยวนี้ผมไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ชีวิตที่นู่นลำบากมาก ผมคงให้ความสะดวกสบายคุณไม่ได้หรอก
เราต้องการความสุขที่จะอยู่ร่วมกับคุณมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ความสะดวกสบาย รถรักคุณค่ะ รถพร้อมที่จะร่วมต่อสู้กับคุณ หรือว่า คุณพักมีคนอื่นแล้วไม่ต้องการรถอีกแล้วเหรอคะ
โธ่นะ เราต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดกันหน่อยละมั้งฮะ
เจ็บนะ
ฉันน่ะเจ็บยิ่งกว่าเธออีกนะ ทำไมเธอไม่พยายามรักษาศักดิ์ศรีไว้ฉันบ้าง
ศักดิ์ศรีเหรอแล้วคนอย่างอีส้วมมันไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรือยังไงอ่ะคุณปล่อยให้อีพวกนี้มันมายืนยิ้มเยาะฉันอยู่ได้ยังไง
อีพวกนั้นที่คุณพูดถึงเนี่ยเป็นคนที่ดูแลฉันมานะ
แต่เขากำลังจะขับรถชนฉันคุณไม่เห็นเหรอ
ก็ไปยุ่งกับสามีของเขาทำไมเล่า
เอ้า ถือหางกันเข้าไปสิใช่สิใช่มันคนนอกนี่
เธออย่าเอาปมด้อยของเธอมาเป็นข้ออ้างในการที่จะทำความเลวได้ไหม
พี่พีทในวงการนี้กี่ปีแล้วนะ
โอ้โหในวงการเหรอ
สี่สาม สอง
โอ้ยน่าจะตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบเอ็ดปีทำงานนานมาก
อิ่มไหมคะ
ก็แสดงแสดงหยุดหยุดนะฮะเรื่อยๆช่วงไหนที่แบบว่าเต็มอิ่มกับการแสดงก็จะหันไปทำงานที่ตัวเองชอบและอยากทำ
ค่ะ อืม
แล้วช่วงไหนที่แบบว่าคนคิดถึงมากๆแล้วผู้จัดแบบว่าต้องการเราก็เราก็
กลับมาอืมพี่พีททำอะไรอยู่นะคะตอนนี้ขับรถทำ
มาร่วมใช่ ขับรถนะตอนนี้ตอนนี้ปีส่วนมากงานหลักก็ขับรถแข่งเป็นนักเป็นนักแข่งรถก็ปีนี้ก็เพิ่งได้แชมป์ประเทศไทยไปนะฮะในรายการซูเปอร์คาร์ในรุ่น
ค่ะ ค่ะ
เอส พี ดี ซี เป็นรุ่นรถรถเอ่อ sport truck เป็นรถกระบะ
ค่ะดีใจด้วยนะคะ
นะขอบคุณมากครับ
จากวันแรกที่เข้าวงการจนถึงวันนี้ ดีกรีความฮอตของพีท ทองเจือก็ยังเป็นที่ถูกอกถูกใจสาวๆอยู่เสมอ ถึงแม้จะไม่ใช่พระเอกหน้าใสวัยรุ่นแล้วก็ตาม แต่บทบาทของพระเอกรุ่นใหญ่ใจเกินร้อยอย่างเขาก็เข้าถึงแฟนๆได้อย่างโป๊ะเชะเป๊ะสุดๆเลยล่ะค่ะ
แกก็รู้นะ ว่าอะไรที่เป็นของของฉัน ฉันไม่เคยให้ใครมาเอาไปง่ายๆแบบนี้เข้าใจไหม
พี่จะเอาอะไรกับผมนักฮะ ที่กับคนอื่นน่ะเห็นแจกเงินอย่างใส่กระดาษแล้วที่กับผมอ่ะ
เฮ้ย คนอย่างฉัน ถ้าจะให้ก็คือให้ แต่ถ้าไม่ให้ อย่าหวังแหละว่าจะได้ เหตุผลที่ผมจะขายทิ้งวัชราพันธ์ เพราะผมเบื่อที่จะทวงหนี้ เบื่อคำพูดที่มันไม่เป็นคำพูด
แต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีแล้ว ดอกเบี้ย ฉันก็ให้คุณล่วงหน้าไปตั้งสามเดือน
เพราะฉะนั้น คุณจะขายวัชราพันธ์ไม่ได้
ฉันจะขาย ใครจะทำไม
แว่วๆว่าพี่พีจะมีงานแสดงละครเร็วๆนี้
จริงๆอาจจะเป็นเรื่องมีการวางตัวเกิดขึ้นนะครับก็ถ้าถ้ามีการวางตัวก็ยินดีครับไม่ไม่ปฏิเสธอะไรจริงๆเวลาแน่นมากๆเพราะว่าตอนนี้ก็ทำทำงานหลายอย่างที่อยู่นอกเอ่อวงการบันเทิงแต่ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
พอจัดสรรเวลาได้
ทำยังไงให้หล่อได้ขนาดนี้
<laughs> ไม่ไม่
จากวันนั้นวันนี้มันไม่ต่างกันมากเลย
ปกติไม่ ก็คือไม่ ไม่เที่ยวกลางคืนนะไม่ไม่เที่ยวกลางคืน
อ๋อค่ะ
ไม่เที่ยวกลางคืนไม่ได้เข้าแบบว่าสถานบันเทิงมาน่าจะสิบกว่าปีแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่ดื่มไม่ดื่มเหล้า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ฮะแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่ถึงกับแบบว่าเข้ายิมทุกวันอะไรเงี้ยไม่มีเพียงแต่ว่างานที่ผมทำเนี่ยมันเป็นนักกีฬาอาชีพครับก็เลยต้องดูแลร่างกายแล้วก็
ก็เลย ค่ะ
เอ่อทำงานกับทำงานเป็นก็ขับรถเกือบทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ อาจจะไม่เน้นหล่อเน้นแข็งแรงเนาะค่ะ
ใช่เน้นเน้นแบบว่าสเต็งร่างกายให้แบบว่าฟิต
เมื่อวานนี้เห็นยืนคุยกับใครไม่ทราบตั้งนานเลย
อ๋อ คุยโทรศัพท์ใช่ไหมคะ อันนั้นซีคุยกับเพื่อนนะคะ
มีหน้าเห็นคุยจ้อเลย เพื่อนผู้ชายป่ะครับ
อุ๊ย อืม โอ๊ย
เป็นไรครับ
รู้สึกเหมือน เหมือนมีอะไรเข้าตาสักอย่างนึงอะค่ะ
ไหนดูสิ
ขอบคุณมากๆครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าสนใจข่าวสารอัปเดตทั่วๆไปส่วนมากก็ดูใน Instagram แล้วกันนะครับเอ่อ
ค่ะ
P E T E พีท พีท แล้วก็ underscore ทองเจือครับผมเข้าไปก็อัปเดตเอ่อผลงานการแข่งรถแล้วก็งานต่างๆที่ทำอยู่
เก่งไปซะทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือแข่งรถ และบทบาทสำคัญก็คือการเป็น Family Man ที่สุดแสนจะ perfect เช็คถูกทุกข้อ แบบไม่ต้องรีรอเลยล่ะค่ะ